นี่จะบอกจะแอบเมาส์ เขาไปเจอคลิปนั้น แล้วเขาก็หันมาเขาบอกว่าอ่ะเรื่องใหม่มาละ เราก็เลยเราก็เลยอ๋อคลิปร้านเหล้าคลิปร้านที่ที่ วันนั้นเราไปไหนนะไปขอนแก่นเออที่ไลบรารี เล่นกันอ่ะชมพู่ก็บอกไปว่าเล่นกันเขาบอกหืมไม่เล่นอย่างกูงี้วะ แกเขาพูดอย่างนี้ แต่เขาพูดเล่นแหละถ้าเอาจริงเราก็ไม่กล้าหรอกเราไม่กล้าเล่นกับเขาแบบนั้นหรอก นิ่งไว้ชมพู่นิ่งไว้